ที่ถนนชมธีรเวชสายเพชรบูรณ์ตะพานหินเทศบาลตำบลชนแดนหมู่ 12 ตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอชนแดนจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติในพื้นที่เขตเทศบาลและตำบลและรณรงค์เคาะประตูบ้านทุกหลังคาเรือนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ร่างรัฐธรรมนูญเชิญชวนออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคม 2559 ณ หน่วยออกเสียงที่ใกล้บ้านโดยมีนายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยในอำเภอชนแดนเป็นประธานเปิดการเดินรณรงค์มีพันตำรวจเอกพรเทพบุญเกตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชนแดนนำเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชนแดนกว่า 50 นายทหารชุดปฏิบัติการมวลชนกองพันทหารสื่อสารที่ 11 ค่ายพ่อขุนผาเมืององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนักเรียนนักศึกษานักศึกษาทหารลูกเสือเนตรนารีจากโรงเรียนเสรีศึกษาโรงเรียนชนแดนวิทยาคมวิทยาการอาชีพชนแดนโรงเรียนศรีชนแดนส่วนราชการเดินรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงประชามติโดยเริ่มเดินจากหน้าปั๊มน้ำมันปตท.ชนแดนหมู่ที่ 12 ตำบลชนแดนไปตามถนนชมธีรเวชสายเพชรบูรณ์ตะพานหินถึงหน้าสนามหน้าที่ว่าการอำเภอชนแดนรวม 4 กิโลเมตรมีผู้เข้าร่วมเดินรณรงค์จำนวน 500 คนเช่นเดียวกับสาธารณสุขอำเภอชนแดนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและอสม.ทุกตำบลได้จัดทำป้ายรณรงค์พร้อมกับออกเดินรณรงค์แบบเคาะประตูบ้านทุกหลังคาเรือนโดยมอบหมายให้อสม.1 คนรับผิดชอบ 10-15 หลังคาเรือนพร้อมกับให้เจ้าบ้านลงชื่อรับปากว่าจะไปออกเสียงประชามติณหน่วยออกเสียงในพื้นที่